มก่อนเลยนะผม นี้เรา จะมาเล่นเกม Friday Night Funkin' Mod กัน จะเล่น normal นะ อย่าเพิ่งไปไหน อยู่กับผมก่อนนะ
Three, two, one, go!
ผมจนเพลงนี้จะจบ แล้วผมจะเลิกอัด มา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  โอ้ตรงนี้กดไม่ได้เลย เขาไม่ออกแบบคนมาเล่นเก่งทั้งนั้นเลยอะ เล่นเกมแล้วเต้นเก่ง โอเค จบเพลง ไปแล้ว บ๊ายบาย